เราได้ทราบถึงวิธีการประกาศ array กันไปแล้วนะคะ ทีนี้เรามาดูวิธีการใช้งาน array 1 มิติกันค่ะ array 1 มิติถูกนำมาประยุกต์ใช้ในการเก็บข้อมูลอย่างหลากหลายเลยค่ะ ซึ่งโดยปกติแล้วการเข้าถึงสมาชิกของ array ก็มักจะเข้าถึงในทุกๆสมาชิกไปพร้อมๆกันค่ะ ดังนั้นในการเข้าถึงสมาชิกของ array จึงมักใช้คำสั่งการวนลูปเข้ามาช่วยในการดำเนินงานค่ะ เช่น การใช้ลูป for ค่ะ จะขอยกตัวอย่างการแสดงค่าสมาชิกของ array ดังนี้นะคะ โดยบรรทัดที่ 1 เป็นการสร้างและกำหนดค่าสมาชิกให้กับ array ค่ะ ในบรรทัดที่ 2 ได้ใช้ลูป for เพื่อเข้าถึงสมาชิกของ array เนื่องจากเลข index ของ array เริ่มต้นที่ 0 เราจึงกำหนดให้ตัวแปร i ซึ่งใช้ในการวนลูปเริ่มต้นค่าที่ 0 ค่ะ และใช้ตัวแปร i เป็นเลข index ในการเข้าถึงสมาชิกของ array ด้วยค่ะ ส่วนเงื่อนไขในการวนลูปจึงกำหนดให้วนลูปต่อเมื่อค่า i ยังมีค่าน้อยกว่าขนาดของ array ค่ะ ซึ่ง array จะมีคุณสมบัติหนึ่งคือ .length ซึ่งจะคืนค่าขนาดของ array ค่ะ ส่วนการอัปเดตจึงกำหนดให้ค่า i เพิ่มค่าขึ้นทีละ1ในแต่ละรอบของการวนลูปค่ะ ซึ่งทำให้เป็นการเข้าถึงทุกสมาชิกของ array ตามลำดับเลข index ไปเรื่อยๆ ค่ะ ในบรรทัดที่ 3 จึงแสดงค่าสมาชิกแต่ละตัวตามลำดับเลข index ค่ะ หากมีการกำหนดเงื่อนไขหรือคำสั่งที่ใช้ในการเข้าถึง index ที่ผิด เช่น เข้าถึง index ที่ไม่มีอยู่จริงของ array นั้น จะทำให้เกิดความผิดพลาดในขณะที่รันโปรแกรมได้นะคะ ถึงแม้โปรแกรมนั้นจะ compile ผ่านก็ตามค่ะ ดังตัวอย่างนี้ค่ะ จะสังเกตเห็นว่ามีการกำหนดเงื่อนไขใน loop for ที่ผิด นั่นคือกำหนดให้ตัวแปร i เริ่มต้นที่ 0 แต่มีการกำหนดเงื่อนไขให้ทำวนลูปเมื่อ i น้อยกว่าเท่ากับ data.length โดย data.length จะคืนค่าเป็น 5 ตามขนาดของ array ค่ะ แต่ array นี้มี index ตั้งแต่เลข 0 ถึง 4 เท่านั้นนะคะ แต่หากในเงื่อนไขใช้เครื่องหมายเท่ากับไปร่วมด้วย จะทำให้การวนลูปนี้ทำไปจนถึงเลข index ที่ 5 เลยค่ะ ซึ่งจะทำให้มีการเข้าถึงเลข index ที่เกินกว่าที่ array นั้นมีนะคะ จึงทำให้เกิดการแสดงความผิดพลาดในการเข้าถึง array เกิดขึ้น ในขณะตอนรันโปรแกรมค่ะ ในการเข้าถึงสมาชิก array โดยใช้ loop for นั้น สามารถใช้ loop for ในอีกรูปแบบหนึ่งได้นะคะ ที่เรียกว่า for each loop หรือ enhanced for loop ซึ่งมีโค้ดที่สั้นกว่าด้วยค่ะ โดย for each loop ไม่จำเป็นต้องระบุขนาดของ array แต่ต้องมีการกำหนดตัวแปรตัวหนึ่งที่มีชนิดข้อมูลเดียวกันกับ array นั้น เพื่อใช้ในการรับค่าสมาชิกของ array มาใช้งานค่ะ ซึ่ง for each loop จะเหมาะกับการทำงานวนลูปที่ไม่ซับซ้อนมากนักค่ะ โดยจะเป็นการวนลูปเพื่อเข้าถึงสมาชิกของชุดข้อมูลในแต่ละตัวค่ะ เพื่อนำค่าสมาชิกไปใช้งานต่อได้ค่ะ รูปแบบของ for each loop มีดังนี้ค่ะ Type คือชนิดข้อมูลที่ตรงกับชนิดข้อมูลของ array ค่ะ Variable คือการกำหนดตัวแปรเพื่อนำมารับค่าสมาชิก array ในแต่ละตัวค่ะ Collection คือชื่อของ array ที่ต้องการเข้าถึงค่ะ
และใช้เครื่องหมายโคลอนคั่นระหว่างตัวแปรและอาร์เรย์ค่ะ
มาดูตัวอย่างการแสดงค่าสมาชิกของ array โดยใช้ for each loop กันค่ะ โดยในบรรทัดที่ 2 ใน loop for นั้น จะมีการกำหนดตัวแปร value ขึ้นมา ที่มีชนิดข้อมูลเดียวกันกับชนิดข้อมูลของ array ค่ะ เพื่อนำมาใช้ในการเก็บค่าสมาชิกของ array นั่นเองค่ะ และสามารถนำตัวแปรนั้นมาใช้เพื่อแสดงค่าข้อมูล ดังคำสั่งในบรรทัดที่ 3 ได้ค่ะ จากตัวอย่างการใช้งาน for each loop นี้ ถูกนำมาใช้ในการเข้าถึงค่าของ array แบบง่ายๆ ไม่ซับซ้อน และทำให้โค้ดสั้นมากเลยค่ะ จะขอยกตัวอย่างการใช้งาน array อีกสักตัวอย่างหนึ่งนะคะ โดยเป็นตัวอย่างการกำหนดค่าสมาชิกของ array จากข้อมูลที่รับมาจากผู้ใช้งานค่ะ โดยได้ใช้คำสั่งวนลูป for มาช่วยในการเข้าถึงในแต่ละ index ของ array ค่ะ และในบรรทัดที่ 5 เป็นการกำหนดค่าข้อมูลที่รับมาจากผู้ใช้งาน ใส่ใน array ตามตำแหน่งของเลข index ไปเรื่อยๆ จนครบตามขนาด array ที่ได้สร้างไว้ค่ะ
จากที่ได้อธิบายไปเป็นคุณสมบัติของ Array 1 มิติค่ะ ซึ่งจะมีลักษณะเหมือนเป็นชุดข้อมูลแถวเดียว ที่มีรูปแบบการใช้งานที่ไม่ซับซ้อนมากนัก แต่ในการนำ Array มาประยุกต์ใช้งานจริง อาจจะเป็นงานที่มีความซับซ้อนมากขึ้น โครงสร้าง Array จึงไม่ได้มีแค่มิติเดียวเท่านั้นนะคะ Array สามารถมีโครงสร้างเป็นแบบหลายมิติได้ค่ะ
จะขออธิบายถึงคุณสมบัติของ Array 2 มิติกันก่อนนะคะ Array 2 มิติจะมีลักษณะเหมือนเป็นตารางข้อมูลค่ะ ซึ่งมีการเข้าถึงแต่ละข้อมูลโดยอ้างอิงจากลำดับแถวร่วมกับลำดับคอลัมน์ค่ะ จะขอยกตัวอย่าง Array 2 มิติ เพื่อใช้ในการอธิบายคุณสมบัติดังนี้ค่ะ Array นี้มีจำนวน 3 แถวและ 4 คอลัมน์นะคะ จะใช้เลข index ในการเข้าถึงสมาชิกในแต่ละตัวค่ะ โดยเลข index จะประกอบด้วย 2 ส่วนนะคะ คือเลข index ของแถว และเลข index ของคอลัมน์ค่ะ โดยเลข index จะเริ่มต้นตั้งแต่ index ที่ 0 เช่นเดิมนะคะ ซึ่งจาก array ตัวอย่างจะมีแถวจำนวน 3 แถว ทำให้เลข index ของแถวมีค่าตั้งแต่ index ที่ 0 ถึง 2 ค่ะ และมีคอลัมน์จำนวน 4 คอลัมน์ ทำให้มีเลข index ของคอลัมน์ตั้งแต่ index ที่ 0 ถึง 3 ค่ะ รูปแบบในการอ้างอิงถึงสมาชิกของ Array 2 มิติ ก็จะคล้ายๆกับ Array 1 มิติเลยค่ะ โดยจะให้ใช้ชื่อ Array แล้วตามด้วยเครื่องหมายวงเล็บก้ามปู 2 ตัวแทน แล้วมีการระบุเลข index ของแถว และเลข index ของคอลัมน์ค่ะ เช่น หากต้องการอ้างอิงถึงสมาชิกตัวแรกของแถวแรก และคอลัมน์แรก จะอ้างอิงโดยผ่าน index ที่ 00 ค่ะ และหากต้องการอ้างอิงถึงสมาชิกในแถว index ที่ 1 และคอลัมน์ index ที่ 3 จะอ้างอิงโดยผ่าน index ที่ 13 ค่ะ จากที่ได้ยกตัวอย่าง Array 2 มิติที่สามารถแสดงข้อมูลให้ดูได้ง่าย ได้เหมือนเป็นตารางข้อมูลนั้น ซึ่งถ้าหากเป็น Array 3 มิติ ก็อาจจะสามารถแสดงข้อมูลได้แบบมีลักษณะเหมือนเป็นลูกบิดค่ะ คือมีองค์ประกอบของระนาบ แถว และคอลัมน์ในการอ้างอิงถึงสมาชิกค่ะ แต่หากเป็น Array ที่มีมิติมากกว่า 3 มิติขึ้นไป เช่น Array 4 มิติ ในการแสดงข้อมูลให้เห็นเป็นภาพ ก็อาจจะทำได้ยากหน่อยนะคะ ดังนั้นจึงขอนำเสนอโครงสร้างของ Array ในอีกรูปแบบหนึ่งที่มีโครงสร้างเหมือนโครงสร้างต้นไม้ค่ะ เพื่อให้การแสดงข้อมูลของ Array นั้นเข้าใจได้ง่ายขึ้น และทำให้ไม่มีข้อจำกัดในเรื่องของจำนวนมิติค่ะ แล้วติดตามการนำเสนอ Array ในแบบโครงสร้างต้นไม้กันในคลิปต่อไปนะคะ
Okay.